เดี๋ยวครับพี่น้อง เบิ่งถ่ายเบิ่งสีสันครับเอาเดิน ตากล้องเพิ่นผ้าเบิ่งครับ
โชว์ความรอ
โอ้ความหล่อก่อนเข้า ก็ไปกินอาหารครับ เดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ่ง หลายๆมุมครับ ที่มามาเบิ่งว่า
มา มาเมืองบักเดเดี๋ยวพาเมืองเดี๋ยวพาชุ่ม
นี่ คนดูแลวัวครับ
มาเป็นคนดูแลงัวนะครับ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
บักไล่
บักไล่ไอ้ลาย
ไล่ไอ้
เบิ่งว่าไอ้ลายตัว จริงเขาเป็นยังไงครับ
เนี่ย
โครงสร้าง สูงใหญ่ตัวนี้ ได้เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเลยครับ
ไหนเลยงามงาม โค้งสร้างสวยงาม
ไป
ไหนตัว
เบิ่งกันเลยครับไปครับพี่น้อง สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ผมพอกันอีกเช่นเคยครับ
ครับ
นี่ครับ
รายการ
ช่องเป็นเก้า
เป็นเก้า
Channel
Channel ตามหาฟาร์มจริง
ครับ
นะครับ
หลังจากห่างหายไปสักพักหนึ่ง จานหนึ่งไปเฮ็ดธุรกิจ
ร้านกาแฟ
เปิดร้านกาแฟ
เปิดร้านกาแฟครับ
เลยผมมีเวลามาไทยพี่น้องเบิ่งครับ
อ่า
เดี๋ยวมื้อนี้มีโอกาสได้มาครับ อ่ามาเบิ่งตัวดังตัวหนึ่งมื้อนี้ เสื้อ
บัก
ไอ้วะไอ้ลายไอ้ลาย
ลายเส้น ลาย
ไอ้ลาย
ไอ้ลายพุด
วาย แซด ไอ้ลาย
เออ
นี่มาเบิ่งตัวจริงมันเป็นยังไงครับ
อ่า
นะครับอยู่ข้างหลังผมนี่ครับ มาเบิ่งครับ ไอ้ลาย ไอ้ผู้ดูแลแล้วครับ อืม โอ้พี่น้องเบิ่งแข้งขา
ไง
ผู้ขา แข็งแรงดีครับ
บ่ดื้อบ่ดื้อเยี่ยม
ว่าดื้อตัวนี้ว่าดื้อจับได้ครับ เรื่องสีสันได้เนาะ
สีสันได้เลย
โหนกไง หนอกไง เอาเบิ่งทางท้ายครับ เฮ้ยพี่ให้น้องเบิ่ง หลายๆมุมครับ เด่นของงัวตัวนี้ก็คือตะโหนกที่ใหญ่มากๆครับ กระดานหลังตรงลำตัวยาว กล้ามเนื้อดีหนาลึก บั้นท้ายใหญ่สมส่วนทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์แบบมากๆครับ เอ้ยางมาทำทีครับลอง เบิ้งแสงเบิ้งสีสันทางนี้ครับ นี่ number YZ สิบทับสอง ซื้อเขาซื้อไอ้ลาย
เอ๊ะเหยียบขี้
เอา
โอ้เหยียบน้องงัวแล้ว
เหยียบขี้ เหยียบหนองวัวเพิ่นแล้ว
โอ้โคกหางไงครับ
อืม
หางไงหางยาว
โกกหาง โกกหางครับจานนี้เอามือเทียบไปเบิ้ง
หางใหญ่ครับ
นี่
ครับหางใหญ่ หาง หางยาวแปด จดพื้นครับ
ฟาร์มเพิ่นก็วายแซดเลยเห็นด้วยเนาะ ตัวใหญ่
อืม
ว่าตัวนี้
มักมักมักจัน
มากว่า
มักเลยตัวนี้
ถามสื่อเพิ่นเบิ้ง
ตอนนี้ พ่อบ่ล่ะ
ฮะ
พ่อบ่
เงินนะ
ถามสื่อเออ
เออตอนนี้อายุเท่าไหร่ไป ประมาณ
สี่ถึงห้าปี
สี่ถึงห้าปีใหญ่ครับเนาะ
เจ้าสูงเท่าไหร่อาจารย์
ร้อยหกสิบกว่า
ร้อยหกสิบ
เทียบเทียบ
ประมาณเจ็ดสิบนะร้อยเจ็ดสิบแปดสิบมั้ง
อืม
งัวตัวนี้
ร้อยหกสิบกว่าโตมึงน่ะร้อยหกสิบกว่า
เออ
กว่าเขาได้อย่าบอกได้หามิล สี่ร้อยเจ็ดสิบเลย
นี่
เลี้ยวเลี้ยว
เร็วงามหน้าตารอครับหน้าตารอ
ข้างนี้แสงมันได้ไหม
อืมหน้าตารอเลยตัวนี้
อ๋อเจ้าก็ไป
น่ารอ
กระบาลกระบาล
ประมาณใหญ่
ใหญ่เนาะ
อืม
มักนี่ความลึก ความลึกพี่น้อง ความลึกของลำตัวครับ
อืม
มาหาแข้งขาดูโอ้ใหญ่ครับ นี่ ใหญ่ใหญ่ครับ สูงอีเล่าๆสุดละ
แม่น
ร้อยเจ็ดสิบกว่าถึงร้อยแปดสิบ
แม่นโอ้จากจากขาหลังมาถ่าย มีผลงานไหมครับตัวนี้ อืมผลงานนี้แล้วเนาะ
ผลงานเยอะแยะแล้วงวด
อืม
ที่หาปีแล้ว
เออ
ออกหลายแล้วครับพี่น้องก็ได้เห็นลูกแล้ว เดี๋ยวท้ายๆคลิปที่มีผลงานเพิ่นให้เบิ่งครับ เดี๋ยวมีผลงาน ว่าลูกเต่าเพิ่นออกมาแล้วเป็นยังไงยังไงครับ นี่ครับ ในในเดี๋ยว เข้าไปเบิ่ง สายเลือดเพิ่น มีความเป็นมาอย่างไรเดี๋ยว <coughs> เบิ่งในคลิปเลยครับ นี่หนอกตั้งดีนะ หนักหนอกใหญ่ๆนี่ หนอก บ่มีลมครับ สี แดงดี
แดงเข้ม
กล้ามเนื้อครับ ถ่ายเพิ่น
เชิญ ตัวรอแล้ว
ถ่าย ถ่ายใหญ่ดี
ตัวรอ เครื่องดำเครื่องดำ
เออ
ไข่
ไข่ก็ดำดีนะไข่ โอ้ดำเกือบทั้งใบเลยทั้งใบเลยดำทั้งใบเลย ดำหลาย องศาลิงก็ดีครับ
ดำทั้งใบให้นายคนเดียววัน
หนัง ยันยัน สวยงาม หนังข้อ
โชว์รอโชว์รอ
แดงข้อ หนังย่นหนังนั่นดีครับ หนังหนาตาใหญ่ กระดูกกระเดี่ยวพี่น้อง เดินเข้าคอกแล้วครับ ไอ้ลาย วายแซด สิบ ทับสอง โอ้คือต่าง วัวพี่ช้าง
วันช่วยตัวอีกแล้วฮะ นะเดี๋ยวช่วยตัวกัน ตัวออกแล้ว
ไอ้แซ่ครับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
เบื้องสีสันพี่น้อง ว่ายืนงามเออเบื้องท้ายครับ โอ้เบื้องคอ นี่ครับ อ่า
ดีดีลูกดีดี เรื่องครับ
เดี๋ยวครับพี่น้อง เบื้องท้ายเบื้องสีสันครับเอาเดิน ตากล้องเพิ่นผ้าเบื้องครับ
โชว์ความรอ
โชว์ความหล่อก่อนเข้า ครอบไปกินอาหาร ไปเดิน เข้าเบื้องยาง เจ๊ มาอย่างนี้ ถ้าเบิ่งเป็นยังไงครับพี่น้องมักบ่ครับตัวนี้ ถ้ามักก็คอมเมนต์มาทักทายกันมาครับ
ครับ
มา พูดคุยกัน มีอันใดสงสัยอยากให้ผมหาข้อมูลให้ก็คอมเมนต์มาแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามคือเก่า
ครับ
ช่อง
เป็นเก้า Channel
รายการตามหาความจริงครับ
ครับผม
คลิปนี้
สวัสดีครับเออเดี๋ยว
เดี๋ยว
ยังมียังมียังมี
ยังมีแนะนำตัว
เออที่เด็ดเออ
นับแนะนำตัวทีมงานอีกผู้หนึ่ง
มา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 
มาที่ครับ
เด็กสั่งเด็กสั่ง
เออนี่ครับมา
เออ
ทีมงานอีกผู้หนึ่งครับ
เออ
เดี๋ยวนี้ต่อไปนี่ก็ดิไปน้ำกันครับแล้วก็สิมี ช่อง
เออ
ของ ทั้งสองคนอันจะอยู่ช่องเพิ่นก็สิเห็นผมไปน้ำกัน
ครับ ถูกต้องครับ
ทีมงานเดียวกันครับ
เอาครับ ทีมงานเดียวกัน
ครับผม
สำหรับคลิปนี้พวกผมสามคนลาไปก่อนครับ
ครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ